เมื่อเด็กชายอายุ6ขวบที่กำพร้าได้รับความช่วยเหลือจากกองกำลังทหารรัสเซียทำให้เขาต้องคลุกคลีใช้ชีวิตอยู่ในสนามรบจนในที่สุดเขาก็กลายเป็นทหารที่น่าทึ่งได้อย่างน่าเหลือเชื่อสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนังวันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Soldier Boy ก่อนรับชมแอดขอคนละ1ไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะหนังเปิดเรื่องมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในรัสเซียเซอร์เก้เด็กน้อยวัย6ขวบกำลังนั่งเล่นอยู่บนต้นไม้และตะโกนแหย่ผู้เป็นแม่กับพี่ชายที่อยู่ด้านล่างอย่างสนุกสนานแต่แล้วก็มีเครื่องบินลำหนึ่งบินผ่านมาผู้เป็นแม่จึงบอกให้ลูกทั้งสองรีบซ่อนตัวในขณะที่แม่เองก็วิ่งซ่อนตัวเช่นกันเซอร์เก้ไม่รู้สึกกลัวเครื่องบินนั่นเลยสักนิดเขามองดูมันแล้วคว้าเอาหนังสติ๊กมายิงใส่จนเครื่องบินระเบิดกระจุยอย่างสะใจแต่นั่นก็เป็นเพียงจินตนาการของเขาเท่านั้นเมื่อเครื่องบินบินผ่านไปแล้วเซอร์เก้ก็ไม่เห็นแม่กับพี่ชายอีกเลยเขาพยายามตะโกนร้องเรียกอยู่นานจนเผลอหลับไป ไม่นานนักป้าอนิสยาก็มาหาเซอร์เก้ที่บ้านพร้อมแสดงความโล่งอกที่เห็นว่าเขายังมีชีวิตอยู่เธอบอกว่าแม่กับพี่ชายของเซอร์เก้ได้เสียชีวิตไปแล้วและเธอจะพาเขาไปอยู่ด้วยในฐานะลูกชายเพื่อความปลอดภัยจากทหารเยอรมันเพราะถ้าพวกมันรู้ว่าเซอร์เก้ยังรอดชีวิตอยู่เขาจะต้องถูกสังหารแน่ๆแล้วจู่ๆพวกทหารเยอรมันก็มาที่บ้านป้าจึงบอกให้เซอร์เก้ออกทางหน้าต่างแล้ววิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดเซอร์เก้ทำตามด้วยความงุนงงขณะที่ป้าก็ถูกยิงสังหารจนเสียชีวิตไปอีกคนเซอร์เก้วิ่งหนีเข้ามาในป่าเพียงลำพังอย่างไม่มีจุดหมายเต็มไปด้วยความรู้สึกหวาดกลัวและพยายามร้องเรียกหาแม่ไปด้วยตลอดทางเขาอยู่ในป่าจนถึงเช้าอีกวันเซอร์เก้ดื่มกินน้ำอยู่ริมน้ำด้วยความหิวและต้องรีบวิ่งแอบไปซ่อนตัวอยู่ในโพรงไม้ทันทีเมื่อมีทหารเยอรมัน3นายลาดตระเวนผ่านมาและก่อไฟกินอาหารกันอยู่ที่ริมน้ำนั่นเมื่อพวกทหารจากไปเซอร์เก้ก็รีบออกจากที่ซ่อนมากินอาหารเหลือก้นกระป๋องของทหารเหล่านั้นเซอร์เก้เดินอยู่ในป่าจนรองเท้าพังไปข้างหนึ่งแล้วและเก็บกินผลไม้ที่พอจะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อประทังความหิวแต่แล้วก็เกิดเสียงระเบิดดังขึ้นจนเซอร์เก้ตกใจรีบวิ่งหนีและเก็บเอากิ่งไม้อันหนึ่งมาจินตนาการว่ามันคือปืนไรเฟิลเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวให้รู้สึกอุ่นใจว่าเขาไม่กลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเขาก็หลับไปด้วยความอ่อนล้าเมื่อตื่นขึ้นมาก็เจอกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเขาอาศัยดื่มกินน้ำฝนและหลับไปอย่างหมดแรงอีกครั้งไม่นานนักก็มีทหารรัสเซียที่ออกลาดตระเวนมาเจอกับเซอร์เก้เข้าจึงพาเขากลับไปที่ค่ายทันที เมื่อคูเนซอฟผู้บัญชาการได้เห็นเซอร์เก้ก็รู้สึกสงสารเขาเป็นอย่างมาก ยิ่งได้รู้ว่าเด็กน้อยสูญเสียพ่อแม่พี่น้อง เหลือเพียงตัวคนเดียวอยู่กลางป่าก็ยิ่งเวทนาเข้าไปอีก คูเนซอฟบอกกับเซอร์เก้ว่า ลูกผู้ชายต้องไม่ร้องไห้ ทหารที่ค่ายนี้ไม่มีใครร้องไห้สักคน เซอร์เก้ฟังอย่างนั้นก็พยายามทำตัวให้เข้มแข็งและไม่ร้องไห้ จากนั้นพวกทหารก็เอาอาหารมาให้เซอร์เก้กินอย่างมากมาย และพาไปที่หน่วยพยาบาลของค่าย เพื่อรักษาบาดแผลที่มีอยู่ตามร่างกาย ซึ่งมีคัดย่าพยาบาลสาวคอยดูแลเซอร์เก้อย่างดี คัดย่าเองก็รู้สึกถูกชะตาและตกหลุมรักเซอร์เก้ตั้งแต่แรกเห็นความช่างพูดช่างเจรจาอย่างชาญฉลาด และกล้าหาญของเซอร์เก้ทำให้เขากลายเป็นขวัญใจคนในค่ายไปโดยปริยาย จนวันหนึ่ง คัดย่าได้มาขอร้องคูเนซอฟให้เซอร์เก้อยู่ในค่ายนี้ตลอดไป แต่คูเนซอฟก็บอกว่าจำเป็นต้องส่งตัวเซอร์เก้ไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตามระเบียบ และที่ค่ายนี่ไม่เหมาะกับเด็ก คัดย่าเองก็คิดว่าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไม่เหมาะกับเซอร์เก้เช่นกัน เธอจึงอยากให้คูเนซอฟทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยให้เซอร์เก้ได้อยู่ที่นี่ แต่คูเนซอฟก็ปฏิเสธยืนยันเหมือนเดิม ว่าที่นี่ไม่เหมาะกับเด็กทำให้คัดย่ารู้สึกผิดหวังเสียใจเป็นอย่างมากต่อมาพ่อครัวแม็กซิโมวิชก็มาบอกกับคูเนซอฟอีกว่าทหารทุกคนรักเซอร์เก้และอยากให้เซอร์เก้อยู่ที่นี่ตลอดไป คูเนซอฟยังคงยืนยันตามเดิมถึงแม้จะขัดกับความรู้สึกของเขาเหมือนกันก็ตามแต่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าน่าจะเหมาะกับเซอร์เก้มากกว่าที่นี่อีกอย่างผู้บังคับบัญชาก็ไม่อนุญาตให้เอาเด็กไว้ในค่ายแน่ๆและตอนนี้เขาก็ทำหนังสือส่งตัวเซอร์เก้ไปเรียบร้อยแล้วคูเนซอฟเองก็รู้สึกเศร้าใจกับเรื่องนี้ไม่ใช่น้อยวันต่อมาทหารเยอรมันก็ใช้รถถังบุกใกล้เข้ามาที่ค่ายซึ่งรถถังถือเป็นอุปสรรคสำคัญของศึกสงครามนี้พวกเขาต้องพยายามสกัดรถถังให้ได้คูเนซอฟไม่เพียงแค่บัญชาการแต่ยังออกไปยิงสกัดด้วยตัวเองอย่างไม่เกรงกลัวร่วมกับลูกน้องจนฝ่ายเยอรมันต้องล่าถอยไป และแล้ววันที่ต้องส่งตัวเซอร์เก้ไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าก็มาถึงเซอร์เก้ยังไม่รู้ตัวว่าจะถูกส่งไปเขายังคงพูดจ้อกับคูเนซอฟอย่างสนุกสนานไม่หยุดคูเนซอฟจึงบอกว่ารถมารับเขาแล้วเขาต้องไปจากที่นี่เซอร์เก้หยุดชะงักจ้องมองคูเนซอฟด้วยแววตาที่เศร้าและน้ำตาไหลแต่เด็กน้อยก็รีบเช็ดน้ำตาเพราะคูเนซอฟเคยบอกว่าลูกผู้ชายต้องเข้มแข็งอย่าร้องไห้ในเวลานี้คูเนซอฟก็ไม่กล้าสบตาเซอร์เก้เช่นกันเขาเอาปืนไม้ที่แกะสลักเองกับมือให้เซอร์เก้เซอร์เก้ได้แต่โผกอดพร้อมบอกว่าเขาเฝ้ารอคอยที่จะเจอคูเนซอฟอยู่ทุกวันด้วยความเป็นห่วงว่าวันนี้เขาจะปลอดภัยไหมเขาจะถูกสังหารเสียชีวิตในสงครามหรือไม่คูเนซอฟสัมผัสได้ถึงความห่วงใยที่เด็กน้อยมีต่อเขาซึ่งเขาไม่เคยได้รับจากใครแบบนี้จึงตัดสินใจฉีกหนังสือส่งตัวทิ้งและจะทำเรื่องแจ้งผู้บังคับบัญชาว่าเซอร์เก้คือลูกชายของเขาแทนในเวลาต่อมา ช่างตัดเย็บประจำค่ายก็ได้ตัดชุดทหารให้กับเซอร์เก้ ซึ่งโคเนซอฟได้เอามาให้เซอร์เก้ใส่ และบอกว่าตามระเบียบทหารจริงๆแล้ว ต้องแต่งตัวให้เสร็จภายใน 45 วินาที หรือก่อนที่ไม้ขีดไฟยังไหม้อยู่ จึงทดสอบให้เซอร์เก้ใส่ชุดทหารดู เซอร์เก้ตื่นเต้นดีใจกับชุดใหม่ และรีบใส่เพื่อให้คูเนซอฟจับเวลา และผลออกมาก็เผาก้านไม้ขีดไปได้สลายก้านเลยทีเดียว จากนั้นเซอร์เก้ก็วิ่งออกมาอวดชุดใหม่ให้ทุกคนดูอย่างสนุกสนาน แต่แล้วก็มีเครื่องบินของฝ่ายเยอรมัน บินมาโจมตีทางอากาศ ทิ้งระเบิดลงมาหลายลูก ทำให้ทหารในค่ายได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิตหลายนายเลยทีเดียว เซอร์เก้นั้นตื่นตระหนกกลัวว่าคูเนซอฟจะเป็นอันตราย จึงวิ่งถามหาเขาจากทุกคนในค่ายที่กำลังโกลาหลกันอยู่ จนหมอต้องบอกกับเขาว่าการอยู่ที่ค่ายนี้ห้ามร้องโวยวายหวาดกลัว แต่ต้องเชื่อมั่นในชัยชนะ และต้องช่วยกันทำในสิ่งที่พอจะทำได้ เซอร์เก้นั้นเข้าใจในสิ่งที่หมอบอกเป็นอย่างดี เขารีบมองหาสิ่งที่พอจะทำได้ นั่นคือเข้าไปที่เต็นท์พยาบาล ตักน้ำให้คนบาดเจ็บเหล่านั้นดื่ม และยังช่วยอ่านจดหมายให้กับคนที่ไม่สามารถอ่านเองได้ ถึงแม้เซอร์เก้จะอ่านหนังสือไม่ออก แต่ก็ใช้ความฉลาดจินตนาการเอาเอง อ่านเป็นจดหมายเพื่อให้กำลังใจทหารเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี ดูจะเป็นที่ถูกใจของทหาร พวกเขาจึงพากันขอให้เซอร์เก้ช่วยอ่านจดหมายกันยกใหญ่ และเซอร์เก้ยังได้ร้องเพลงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนอีกด้วยเมื่อได้เจอกับคูเนซอฟ เซอร์เก้ก็ถามหาคนที่ตัดชุดทหารให้กับเขา เพื่อจะไปขอบคุณ แต่เซอร์เก้กลับเจอเพียงซากเต็นท์ตัดเย็บที่โดนระเบิดจนพังย่อยยับ และช่างตัดเย็บก็ไม่รอดชีวิต เซอร์เก้รู้สึกเศร้าใจมาก เขาได้แต่ยืนถอดหมวกออก เหมือนอย่างที่คูเนซอฟทำ เพื่อไว้อาลัยให้แก่การจากไปของช่างตัดเย็บเท่านั้นวันต่อมา เซอร์เก้ก็ไปรายงานตัวกับคูเนซอฟเพื่อขอรับภารกิจในวันนี้ เขาอยากทำหน้าที่เหมือนทหารที่นี่ คูเนซอฟจึงมอบหมายภารกิจให้กับเซอร์เก้คือ เอาจดหมายจากรถไปรษณีย์ที่กำลังจะมาถึง ไปแจกให้กับทหารในค่าย เมื่อได้รับคำสั่ง เซอร์เก้ก็รีบไปปฏิบัติตามทันที และเขาก็ทำหน้าที่นี้ได้อย่างดีทีเดียว จากนั้นเซอร์เก้ก็ไปเดินเล่นส่องกล้องทางไกลดูรอบๆค่าย แต่แล้วเขาก็เห็นเท้าของใครบางคนหายเข้าไปในกองฟาง จึงรีบไปบอกกับอังเดรทันที เมื่ออังเดรกับพวกมาดู ก็พบว่าเป็นทหารเยอรมันสองนายที่มาซุ่มสอดแนมอยู่นั่นเอง พวกเขาจึงจับตัวทั้งสองไว้ งานนี้อังเดรชื่นชมเซอร์เก้ว่าเป็นฮีโร่ เมื่อเรื่องนี้รู้ถึงหูของคูเนซอฟ เขาก็รู้สึกภูมิใจในตัวเซอร์เก้เป็นอย่างมากในเวลาต่อมา คูเนซอฟก็ได้รับหนังสือตอบรับอนุญาตความเป็นพ่อ ซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้เซอร์เก้ได้กลายเป็นลูกชายของเขาอย่างสมบูรณ์แล้ว เซอร์เก้รู้สึกดีใจมาก จึงชวนให้เอาหนังสือนี้ไปอวดคัตย่าดูด้วยกัน แถมเซอร์เก้ยังทำตัวเป็นพ่อสื่อบอกว่าเคยเห็นคัตย่าร้องไห้เมื่อคูเนซอฟเกือบได้รับอันตรายจากการรบ ทั้งสองจึงพากันไปหาคัตย่าทันที แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่ามีทหารนายหนึ่งกำลังเอาช่อดอกไม้มามอบให้กับคัตย่า เพราะคงจะชอบเธออยู่เช่นกัน คูเนซอฟจึงเลี่ยงหลบไปซะก่อน มีอยู่วันหนึ่ง ที่ค่ายกำลังยิงต่อสู้กับฝ่ายเยอรมัน เซอร์เก้ก็ทำหน้าที่เอากระสุนไปเติมให้ทหาร เขาทำหน้าที่อย่างกล้าหาญไม่เกรงกลัวเสียงปืนเสียงระเบิดที่ดังอย่างต่อเนื่องเลยสักนิด แต่แล้วสายเคเบิลที่ค่ายก็ขาดทำให้ไม่สามารถติดต่อสั่งการรบได้ ทหารนายหนึ่งจึงรีบวิ่งออกไปเพื่อจะต่อสายเคเบิล เซอร์เก้แอบตามไปติดๆและพบว่าทหารนายนั้นถูกยิงได้รับบาดเจ็บ และสายเคเบิลยังคาอยู่ในมือ เซอร์เก้ไม่รอช้า รีบคลานเข้าไปหาถามวิธีจัดการกับสายเคเบิลนั่น เพื่อจะทำหน้าที่แทนอย่างกล้าหาญ ทหารจึงบอกวิธีเชื่อมสายเคเบิลให้กับเซอร์เก้ เซอร์เก้รีบทำตามที่บอกทันที ไม่นานนักที่ค่ายก็ติดต่อสื่อสารกันได้ตามปกติ ในวันหนึ่ง เซอร์เก้ได้ทำหน้าที่พ่อสื่ออีกครั้ง โดยโกหกคัตย่าว่าคูเนซอฟกำลังป่วยหนัก ไม่สามารถกินดื่มหรือหลับได้ คัตย่าที่รู้อย่างนั้นก็รีบไปหาคูเนซอฟทันที เมื่อมาถึงก็ปลุกคูเนซอฟให้ตื่น และถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง ทำเอาคูเนซอฟถึงกับงงและบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร แค่กำลังจะนอนหลับเท่านั้นเองถึงตอนนี้คูเนซอฟก็ตัดสินใจจะบอกความในใจกับเธอ แต่พอหันมาคัตย่าก็วิ่งไปซะก่อน เขาจึงรีบวิ่งตามเธอ และสารภาพรักกับเธอ ขอให้เธอมาเป็นแม่ให้กับเซอร์เก้ ซึ่งคัตย่าก็ไม่ปฏิเสธ เพราะเธอเองก็มีใจให้กับคูเนซอฟมาตั้งนานแล้วเช่นกันต่อมาคูเนซอฟก็ได้รับหนังสือจากผู้บังคับบัญชาสั่งย้ายค่าย ออกจากพื้นที่โดยด่วน ทุกคนจึงพากันเดินทางออกจากที่นั่นในวันต่อมา ระหว่างทางพวกเขาก็พากันแวะทานอาหารที่บ้านของชาวบ้าน ขณะนั้นเซอร์เก้ที่ช่างสังเกตก็ถามเจ้าของบ้านว่ามีอะไรอยู่ในห้องใต้ดิน เจ้าของบ้านบอกมีระเบิดทางอากาศของเยอรมันที่ลูกใหญ่มาก ตกทะลุหลังคาลงไปถึงพื้นด้านล่าง และยังอยู่ใต้พื้นนั่น เมื่อได้ยินอย่างนั้นคูเนซอฟจึงสั่งให้ทุกคนรีบออกจากบ้านและตามทหารช่างมาโดยด่วน จากนั้นทหารช่างก็มาปลดลูกระเบิดออก และพวกเขาก็เอามันไปพร้อมขบวนทหารด้วย แต่ระหว่างทางมันก็เกิดระเบิดขึ้นมา ทำให้มีคนเสียชีวิตไปจำนวนหนึ่ง เมื่อเดินทางมาถึงค่ายใหม่ ขณะที่คูเนซอฟกำลังนั่งพูดคุยอยู่กับนายพล เซอร์เก้ก็เข้ามาถามถึงภารกิจที่คูเนซอฟจะมอบหมายให้เขาทำในวันนี้ คูเนซอฟจึงสั่งให้ไปตรวจดูเสื้อผ้าอุปกรณ์ของเหล่าทหาร เซอร์เก้รับคำสั่งแล้วรีบมาดูทหาร และขอให้ทหารทุกนายเข้าแถว เพื่อจะทำการตรวจสอบอย่างจริงจัง ถึงแม้จะมีขนมจากนายทหารที่เอามาให้เซอร์เก้ แต่เซอร์เก้ก็ทนหิวเพื่อทำตามหน้าที่ก่อนอย่างเคร่งครัด พวกทหารจึงยอมทำตามอย่างว่าง่าย เซอร์เก้ขอให้ทหารที่รองเท้าขาดชำรุดเดินออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าว เขาแอบกระซิบขอให้ทหารนายหนึ่งช่วยเขียนรายชื่อทหารที่รองเท้าขาดทั้งหมดให้กับเขาด้วย จากนั้นเซอร์เก้ก็เอารายชื่อไปส่งให้กับนายพลที่ยังคงพูดคุยกับคูเนซอฟอยู่ นายพลรับรายชื่อไปดู และจะเซ็นอนุมัติให้ตามจำนวนที่ขอ ดูนายพลจะชอบใจเซอร์เก้อยู่ไม่น้อย จึงถามไปว่ามีอะไรที่อยากจะขออีกไหม เซอร์เก้จึงรีบบอกว่ามีเรื่องที่อยากจะขอนายพลอีกอย่างคือ ขอให้คูเนซอฟกับคัตย่าแต่งงานกัน ทำให้คูเนซอฟถึงกับอึ้ง และนายพลก็ได้อนุมัติให้ตามที่ขอ เซอร์เก้ยิ้มอย่างอารมณ์ดี แล้วเดินออกไป ปล่อยให้คูเนซอฟนั่งยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว ในเวลาต่อมาเซอร์เก้ก็ได้รับเหรียญกล้าหาญจากนายพล เพราะเขาได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญในการช่วยเหลือกองทัพอย่างสุดกำลังของเด็กคนหนึ่งได้ เทียบเท่ากับทหารในกอง และทหารทุกนายต่างก็ชื่นชมยินดีในสิ่งที่เซอร์เก้ได้รับ เซอร์เก้ยังเข้าร่วมในยุทธการสตาลินกราด และเดินทางไปถึงโปแลนด์พร้อมกับกองกำลังทหารของเขา พร้อมครอบครัวของเขาคือคูเนซอฟและคัตยา ซึ่งต่อมาเขาก็สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยซูโวรอฟในเมืองตุลา และอุทิศชีวิตเพื่อต่อสู้กับอาชญากรรม แล้วหนังก็จบลงนะคะ นี่ก็เป็นหนังสงครามแอคชั่นที่อ้างอิงมาจากเรื่องจริงของเซอร์เก้ เด็กชาย 6 ขวบที่กลายเป็นวีรบุรุษสงครามโซเวียต ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่สนุกมากๆทีเดียวค่ะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ